โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox อยู่ใน map ตกปลานะอยู่กับพี่เป๊กนะครับวันนี้ก็มาแจกสคริปต์ของ Native Hub นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อ่าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเพื่อปลดล็อกลิงก์สคริปต์นะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่กดไลค์กดติดตามไม่กดคอมเมนต์เนี่ยจะไม่สามารถปลดล็อกลิงก์สคริปต์ได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็อยู่ในสคริปต์ของ Native Hub นะครับ Native Hub เนี่ยเป็นสคริปต์อ่าที่มี key นะแต่ว่าสคริปต์นี้นะครับมีฟังก์ชันค่อนข้างครบแบบฟาร์มลื่นมากแล้วก็ฟาร์มไวมากนะครับจะพาไปดูฟังก์ชันคร่าวๆกันก่อนนะครับฟังก์ชันคร่าวๆนะครับสคริปต์นี้นะครับจะเอ่อเป็นสคริปต์ dupe สคริปต์แรกๆนะครับที่สามารถทำได้แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทำได้อยู่หรือเปล่านะครับก็สคริปต์นี้นะครับสามารถกด auto farm ทั่วไปธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เลือกโซนฟาร์มกด auto ได้ต่างๆ ซื้อเบ็ดได้ต่างๆนะครับเนี่ยพวก market อะไรสามารถทำได้เหมือนสคริปต์ที่เสียตังค์หมดเลยนะแค่มันเอ่อเป็นสคริปต์ที่ต้องหา key นะครับโอเคนะครับจะมาลองตกให้ดูนะครับว่าสคริปต์นี้ตกไวแค่ไหน อันนี้ก็เป็นเบ็ดที่พี่ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเบ็ดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่จะ auto farm นะ อันนี้สอนก่อนไปดูเมนูอื่นนะครับ ให้กดอ่า fish character ก่อนนะครับ ก็คือ save position นั่นแหละนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จนเจออ่า auto fish นะครับ พวก auto check หรือว่า auto reel เนี่ยครับเขาติ๊กมาให้แล้วนะ ก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับ เรากดแค่ สอง อันนะครับ ถ้าเราจะเริ่มฟาร์มก็คือเอ่อ auto character นะครับ แล้วก็อ่า auto fish นะครับ เนี่ย แล้วก็มาดูความไวของมันนะว่ามันไวแค่ไหนนะครับ ดูนี่ครับ มันกดไวมาก มันกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความไวของอ่าการตกนะครับของสคริปต์นี้นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากเอาไปฟาร์มเนี่ยสามารถเอาไปได้นะครับ สคริปต์นี้ก็ไม่โดนแบนนะครับ สามารถตกได้ยาวๆเลยนะครับ โอเค เนี่ยครับ ความไวการตกประมาณนี้นะครับ แล้วก็พาไปดูเมนูอื่น เอ้าเอ้ากดผิด กดผิด กดผิด ก็พาไปดูเมนูอื่นนะครับ เมนูอื่นนะมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเมนูฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เป็นเมนูที่หลายคนเอาไว้ dupe ของนะ ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันยังทำได้จริง ๆ อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้องใน stream บอกว่าทำได้นะ แต่ว่าผมลองละเออมันทำไม่ได้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ dupe ของเป็นนะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ามันยังทำได้หรือเปล่าในวันนี้นะครับ โอเคนะ สคริปต์นี้นะครับ ยังมีฟังก์ชัน dupe ปลา dupe อะไรอยู่เลยนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากได้ตรงนี้นะครับ สามารถไปปลดล็อกลิงก์สคริปต์ได้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลิงก์สคริปต์นี้นะครับจะมีราคาปลาบอกเห็นปะเนี่ยมันจะมีราคาปลาบอกนะครับ เราไม่ต้องไปเช็คราคาปลาเลยเนี่ยเห็นไหม อันไหนที่ขายได้มันจะมีราคาปลาบอกหมดเลยนะครับเนี่ยสองหมื่นเท่าไหร่เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับสคริปต์นี้นะครับ ส่วนเรื่องเมนูการ dupe ของนะครับ ตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่ายังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับ ใครที่อยากลองนะสามารถไปลองได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย